สบายมากนะนอนกินเลย ตื่นแล้วหมูเด้งตื่นแล้ว ตื่นมาตื่นมาแป๊บนึงตื่นมาแล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็นอนกิน แล้วก็นอนเฉยๆ
วันนี้เที่ยวด้วยวาดด้วยของเราก็มากันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ วันนี้ภารกิจของเราก็คือจะมาถ่ายรูปน้องหมูเด้งเพื่อนำกลับไปวาดนะครับ ตอนนี้น้องหมูเด้งก็ดังและก็น่ารักมากๆเลย เราก็อยากได้รูปสวยๆของน้องหมูเด้งเพื่อนำกลับไปวาดนะครับ แต่ความท้าทายก็คือว่าคนมาดูน้องหมูเด้งเยอะมากเลย และเราก็ต้องถ่ายภาพน้องหมูเด้งจากระยะไกลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยครับว่าวันนี้จะมีความท้าทายและความสนุกแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ
เรามาซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะเข้าไปดูหมูเด้งวันนี้ เราจะมาถ่ายรูปหมูเด้งไปวาด ซื้อตั๋วตรงนี้ก่อน เราจอดรถไว้ข้างหน้า ก็วันนี้เราก็มาถึงเขาเขียวแล้วนะครับ อยู่ที่ ระยองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วนะครับ อยู่ที่ชลบุรีศรีราชานะครับ วันนี้จะมาดูน้องหมูเด้งโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีตัวอะไรนะ คาปิบาร่า แล้วก็มีสัตว์อื่นๆ คือจุดประสงค์ครั้งนี้คือผมอ่ะจะมาถ่ายรูปหมูเด้งไปวาด คือผมเห็นในโซเชียลเยอะมาก ผมก็เลยอยากจะแบบ มาวาด มาถ่ายรูปไปเพื่อดูลักษณะของหมูเด้งแล้วเอาไปวาดเพื่อแบบเผื่อมาสาธิตการวาดให้คนที่สนใจดูอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาน่ารักมากหมูเด้งเนี่ยเด้งไปเด้งมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ฝนก็ตกเล็กน้อย ก็ไม่ร้อน ข้อดีคือไม่ร้อนเลย วันนี้คนก็เยอะอยู่ แต่ก็ไม่มาก ก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าหมูเด้งจะหลับหรือเปล่ามาถึงสาย เราไปดูกัน
ตอนนี้ MaArt Studio ก็มีเสื้อยืดแล้วนะครับ สองลาย เป็นคอลเลกชันที่ผมวาดเองเลยนะครับ สนใจก็เข้ามาที่ ไลน์ Shop at blivlabel ได้เลยนะครับ หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีพี่กวาง สวัสดีพี่กวาง
ไม่ใช่ ฉันเป็นละมั่ง
สวัสดีพี่กวาง
บอกแล้วไงฉันเป็นละมั่ง
ละมั่ง สวนละมั่ง โอ้ อันนี้ก็คือตัวละมั่งนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเจสไปเช่ารถกอล์ฟก่อนนะครับ สวนละมั่ง ตอนแรกนึกว่ากวาง โอ้แย่งกันแล้วครับตอนนี้ เราจะมาดูหมูเด้งแต่เรามาเจอละมั่งก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวกลัวกลัวกลัว สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยเพราะว่าเจสไปเช่ารถแล้วมันนานใช่ไหม บอกว่าอีกกี่ชั่วโมง ประมาณยี่สิบนาทีแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปก่อนเดินเข้าไปข้างในแล้วก็เผื่อเจอสัตว์อื่นๆจะถ่ายรูปมาไว้เยอะๆนะครับเผื่อเอามาวาดแล้วก็ จะได้รอเจสมาเจอกันตรงนั้นเลย นะครับเราจะเดินเข้าไปก่อนระหว่างที่เจสเช่ารถเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าเห็นในไทม์ไลน์ว่าหมูเด้งเขาจะมีให้ดูแค่ถึงห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดินไปก่อนวันนี้ฝนตกมันก็จะชื้นๆหน่อยอากาศก็ไม่ร้อนเลยครับอากาศเย็นมีเสียงนกสัมผัสบรรยากาศเสียงนก ตอนนี้เปลี่ยนแผนก็คือว่าเดินเดินเอาครับเพราะว่าคนเช่ารถเยอะมาก เรามันจะช้าเดี๋ยวเราเดินก่อนเดินไปดูหมูเด้งได้เขาบอกเดินเอา ตอนนี้บ่ายสามแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปห้าโมงเย็นใช่ไหม ออกช้าเสียดาย ยังไงภารกิจคือต้องมาถ่ายรูปหมูเด้งให้ได้เราเอาไปวาดเมื่อกี้ถ่ายละมั่งได้เยอะแล้ว
เหรอเที่ยวด้วยวาดด้วยคาปิบาร่าคาปิบาร่าเขาบอกว่าถ้าเกิดวันไหนเราอารมณ์ไม่ดีไม่สบายใจให้เราดูคาปิบาร่าเพราะว่าคาปิบาร่ามันไม่สนแคร์มันไม่แคร์อะไรดูดิดูพี่ดูหน้ามันตัวจริงดิ พี่ดูมันน่ารักดิพี่มันกำลังหลับ เห็นเปล่า เนี่ยมันชิล คาปิบาร่า
อ่าเราก็มาจุดเข้าคิวชมหมูเด้งแล้วตอนนี้ เขาให้ไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปก่อน นี่
อุ้ยน่ารัก
ตอนนี้คนเข้าคิวดูหมูเด้งเยอะมากดูสิยาวไปเราต้องมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายรูปอยากจะถ่ายไป ถ่ายตัวจริงไปเพื่อเอาไปวาดเลย นี่ นู่นเลยยาวไปถึงนู่นเลย
ไหน
นี่จากนี้ไปถึงนู่นเลยเราดูระหว่างทางเราดู ดูตัวอื่นก่อน
อ๋อนี่แม่มะลิไงแม่มะลิก็เป็นดาราเหมือนกันนี่
โอ้ โอ้ วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะขนาดวันนี้ฝนตกนะเนี่ย ดูสิครับ นี่ อันนี้ก็น่ารักอยู่ อันนี้ชื่ออะไรนะรู้ปะ หมูตุ๋นเหรอ หมูตุ๋น อันนี้หมูตุ๋นพี่หมูเด้งเหรอ พี่ชายหมูเด้งเหรอ อืม นี่ได้เวลานอนของหมูเด้ง
ตอนนี้ไม่เด้ง
ตอนนี้หลับปกติเด้งใช่ไหม
ใช่ หมดหมดเวลาเด้งแล้วตอนนี้
อ่า อากาศเย็นไงง่วงนอนแล้ว อากาศเย็นก็เลยง่วง นี่มาถ่ายรูปไปวาดก็ ยังไม่รู้เลยว่า <laughs> จะยังไงเพราะว่ามันเป็นท่านอนเนี่ย เราต้องสงสัยต้องวาดเตียงเข้าไปด้วย
อู้
ดีปะเป็นเตียงแล้วก็เอาอันนี้ไปแปะ
อุ้ยน่ารัก
เนี่ยเขาลืมตาแล้ว ลืมตาแล้วลืมตาแล้ว เมื่อกี้เดินออกไปได้ยินว่าลืมตาเดินกลับมา เมื่อกี้ไปดูหมูเด้งมาแล้วเดี๋ยวมาดูตัวใหญ่บ้างเดี๋ยวคงเอาตัวใหญ่ไปวาดด้วย จะได้มีหลายๆตัวตัวใหญ่ก็น่ารักเหมือนกันนะไปเราเดินไปดูกันเดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลา เราเข้าไปเจอหลับใช่ไหมเรามาเห็นป้ายก็ยังดี <laughs> คาปิบาร่า คาปิบาร่าไม่นอนนะแต่หมูเด้งนอนนะวันนี้ ใช่หนูยักษ์เลยคาปิบาร่าเนี่ย ดูดูไกลๆนี่เหมือนหนูตะเภาเลยนะ ดูไกลๆเขาบอกว่ามันคล้ายๆกับหนูตะเภาคาปิบาร่าแล้วก็ว่ายน้ำเก่งมาก เพราะว่าตรงขามันมีครีบไง เอาไว้หลบหนีศัตรูได้นี่ดูดิดูไกลอย่างนี้เหมือนหนูเลยเขาบอกว่ามันกินอุจจาระตัวเองตอนเช้าเพื่อให้มันย่อยง่ายด้วยนี่ นี่เหมือนหนูเลยดูดิโอ้ สวยมากเหมือนเหมือนหนูเลยอ่ะเดินตามหลังกันด้วย
ใช่ มันเดินตามหลังกันอยู่ มันชิลอยู่
อืม เดินตามกันเขาจะไปไหนกันนะ เขาจะไปไหนกัน ดูสิดูสิตรงนั้นไปละ เนี่ยเขาเดินตามกันเนี่ยเขาไม่นอนเหรอ
ไม่นอน ไปไหนกันน่ะ
ไปไหนกัน ดูดิอุ้ยนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วโอ้สบายมากเลย โอ้โหสบายสบายอ๋อเขาเขาอยากนอนแช่น้ำ ปกติเขาชอบอยู่ในน้ำกัน ไปดูฝั่งนู้นไปจะได้เห็นตัวในน้ำ คาปิบาร่าเนี่ยที่สองที่เราจะมาดูเพราะว่าเราจะไปดูหมูเด้งก่อนแต่วันนี้หมูเด้งคนเยอะเหมือนกันหลับด้วย อันนี้ก็มาดูแล้วเห็นชัดเลย เพราะว่าเขาอะ นอนแช่น้ำมีสองฝั่งเลยนะคาปิบาร่า เขาคล้ายๆกับหนูตะเภาเขาแบบว่ายน้ำเก่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหาง เขาว่ายเขาดำน้ำได้ประมาณห้านาทีเลยนะ ก็ตอนนี้จะไปดูฮิปโปนะครับก็เนี่ยมีเขามาต้อนรับด้วย แต่อย่าไปใกล้นะดูปากสิปากแหลมด้วยเนี่ยดูเขาแบบ ไม่ได้เกรงกลัวใครเลยนะเนี่ยน้องๆถ้าดูอยู่ถ้าเจออย่างนี้อย่าเข้าไปใกล้นะไม่ดีปากอย่างนี้เลย
อืม
วันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้มาเสื้อตัวนี้นะครับยูนิสนอฟสั่งได้เลยใส่แล้วจระเข้ไม่กัด จระเข้ทำอะไรไม่ได้ นี่ นี่ คุณแฟลต วันนี้คุณแฟลตเขาก็กลับหัวให้ดูครับ นี่อยู่ตรงข้ามกับที่จะไปดูหมูเด้งเลย <laughs> คนเขาก็ถ่ายรูปกันเยอะแต่คุณแฟลตนี่เขาแบบ กลับหัวให้ถ่ายเลยวันนี้กายกรรม แม่มะลิ ขาหมู ตัวนี้ชื่อขาหมูนะครับอีกฝั่งหนึ่งแม่มะลิ เดินแล้ว อ๋อขาหมูก็ดังใช่ไหมขาหมู ดูดูมีลิงด้วย
แล้วดูขามัน
<laughs> เดินไปกินไป
เออ
อ่าครับตอนนี้กำลังจะลงน้ำแล้ว เนี่ยลงมาแล้วลงมาแล้ว ค่อยเดินลงมาแล้วครับกินเสร็จเมื่อกี้เดินกินมาแล้วก็จะมาลงน้ำแล้ว อ่าอีกตัวหนึ่งก็จะเดินลงน้ำเหมือนกัน ลิงไปขโมยของมาจากไหนไม่รู้เลยเจ๊โอ้โหขโมยขนม ตอนนี้เขาต่อคิวลงน้ำตัวนี้ลงไปก่อนอีกตัวหนึ่งก็ตามมาแล้ว นี่ ไปแล้วครับ
โอ้ลงน้ำแล้ว
เขาบอกว่าฮิปโปนี่ดำน้ำได้นานอยู่นะห้านาทีมั้ง ไปแล้วนี่โอ้
มันมันกระโดดเหรอเมื่อกี้
วิ่งลง ฮิปโปเป็นแบบสัตว์ที่ห่วงพื้นที่อะ อารมณ์อารมณ์ร้อนถ้าเกิดเห็นใครไปอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยมันไล่
เหรอ
เห็นในพวกสารคดีก็ไล่จระเข้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน่าจะไล่ลิงไม่ทันนะ <laughs>
เฮ้ยแต่ว่ามันวิ่งเร็วนะ
เหรอ ไปดูหมูเด้งอีกรอบไป มารอบสองก็ยังนอนเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ยังไม่ลุกเลยน่าจะง่วง เมื่อกี้ตอนมาครั้งแรกลูกก็นอนแม่ก็กินผ่านไปประมาณสามสิบนาทีแล้วเราไปดูอย่างอื่นมากลับมา หมูเด้งก็หลับแม่ก็ยังกินอยู่ เมื่อกี้แม่เขากินเยอะ แล้วเขาก็เตะหน้าหมูเด้งเลย ขนาดเตะแล้วก็ยังไม่ตื่น กินทั้งวันเลย อยู่ข้างๆหมูเด้งเนี่ยก็กินทั้งวันเลย โตเต็มวัยใช่ไหมเป็นฮิปโปแคระก็กินทั้งวันเลย
เนี่ย ใช่ ใช่อุ้ยน่ารักเลยตัวนั้นอู้
เออ ฟันแหลมเหมือนกันนะเมื่อกี้แอบเห็นฟัน
เออเนี่ยถ้าถ่ายตอนฟันได้นะเอาไปวาดได้
ก็เมื่อกี้มาดูหมูเด้งรอบสองแล้วตอนนี้ก็จะเดินเข้าไป ดูโซนแอฟริกามียีราฟมีอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่เห็นเนี่ยเห็นยีราฟละ มียีราฟมีสิงโตใช่ไหม เดี๋ยวเดินไปดูกันเผื่อไปถ่ายรูปพวกยีราฟด้วย ลิงกับลูก ลิงกับลูกอยู่ด้วยกันเลย ลูกเขากอดอกแม่ด้วย โอ้โห ไปไปดูยีราฟกัน ไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าอากาศไม่ร้อน เจอพี่เสือเลย ออกมาเจอพี่เสือเลยตรงนี้ เดินมาจะมาดูยีราฟเห็นพี่เสือก่อนเลย ต้องมาถ่ายรูป จริงๆผมวาดรูปพี่เสือไปเยอะแล้ว น่าจะดูเขาน่าจะหงุดหงิดอยู่นะ เดินไปเดินมา ดูไกลๆเหมือนไม่มีอะไรกั้นเลย <laughs> ก็เลยแปลกใจก็เลยมาดูก็ มาดูพี่เสือก่อน พี่เสือหงุดหงิด พี่เสือเขาเดินไปเดินมาเนี่ยเขาเดินวนหลายรอบเลย
นี่ไฮยีน่าอิง อุ้ยเดินมาโชว์ตัวเลยพี่
โชว์ตัวเลย
Lion King
ถ้าถ้าในแล้ว Lion King นี่คือแบบเป็นแบบพวกแบบ bad guy เหรอ
ตัวร้าย ใช่ bad มาก
bad guy มากนี่
อุ้ยโหโคตรเท่
คือถ้าเป็นตัวการ์ตูน Lion King ไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม
ไว้ใจไม่ได้พี่ดูหน้าดิ พี่ไว้ใจเหรอเนี่ย
โอ้โห ลูกพี่
ฮ่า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  ฉันมันพวกแบดกาย เคยดูไลออนคิงหรือเปล่า ฉันไว้ใจไม่ได้นะจะบอกให้ ฮ่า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  อืมใบไม้นี่มันอร่อยเหลือเกิน ไม่เคยอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย หืมฉันกินใบไม้ทั้งวันเลยเดี๋ยวนี้ ฉันกินกิ่งไม้ด้วยหืมอร่อยมากอร่อยมาก ทำไมมันอร่อยขนาดนี้ ฉันจะแทะให้มันหมดไปเลย ฉันจะแทะให้มันหมดสวนไปเลย ฉันหิวมากแล้วหืม
มาอีกรอบแล้ว มารอบที่สามแม่ก็ยังกินข้าวอยู่ ลูกก็ยังนอนอยู่เลย
กินใบไม้
ตื่นแล้ว หมูเด้งตื่นแล้ว
หมูเด้งกินใบไม้
Everyone come to see Moodeng. Only Moodeng.
โอ้โหนอนทั้งวันเลยเนี่ยเพิ่งตื่นนะเนี่ย น่ารักเหมือนกัน พอตื่นมาแล้วน่ารักเลย
ใช่
แต่ว่าตัวตัวแม่ก็กินทั้งวันเลยเนาะ มาสามรอบ รอบนี้รอบที่สามหรือสี่แล้ว
สามแล้วจ้ะ
สามก็กินอยู่ นี่ตื่นมาลูกก็กินเลย เนี่ยมารอบที่สามแล้วรอบที่สามตื่นมาแป๊บหนึ่งตื่นมากิน แต่แม่ก็ยังกินอยู่นะรอบแรกรอบสองรอบสามแม่ก็กินอยู่แต่หมูเด้งตื่นมากินแป๊บหนึ่งแล้วก็หลับ หลับไปอีกแล้วนอนหลับไปอีกแล้ว
ตอนนี้เหรอ
<laughs> นอนอยู่เลยนอนแบบสบายใจเลย นอนกินเลยเป็นไง สบายมากนะนอนกินเลย หมูเด้งนอนกิน โอ้โห ตื่นมาตื่นมาแป๊บนึงตื่นมาแล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็นอนกิน แล้วก็นอนเฉยๆ
เนี่ยอันนี้พี่เห็นเห็นกับหมูเด้งเลยงั้นพี่ต้องมีรูปกับหมูเด้งหันหน้าหันหน้า
ตอนนี้ผมก็ได้รับแรงบันดาลใจเต็มที่เลยนะครับในการวาดน้องหมูเด้งนะครับผมผมไปดูน้องหมูเด้งถึงสามรอบเลยนะครับหมายความว่าออกไปเดินเล่นที่อื่นแล้วกลับมาดูน้องหมูเด้งอีกทีนึงนะครับน้องหมูเด้งก็ตื่นมานิดหน่อยแล้วก็เดินแป๊บเดียวแล้วก็นอนครับนอนต่อแล้วก็กินนะครับ กินทั้งๆที่นอนอยู่เลยผมก็เลยมีความท้าทายเกิดขึ้นว่าจะทำยังไงดีนะให้ภาพออกมาดูน่ารักซึ่งผมก็ได้ไอเดียว่าจะให้น้องหมูเด้งนอนอยู่บนที่นอนที่ลอยน้ำแล้วก็กินโดนัทแล้วก็กินพิซซ่าแล้วก็นอนหลับขี้มูกโป่งเลยนะครับเพราะว่าจริงๆตัวจริงน้องหมูเด้งก็มีขี้มูกโป่งด้วยนะครับผมได้ยินคนพูดว่า น้องหมูเด้งขี้มูกโป่งออกมาแล้วซึ่งตอนนั้นผมไม่เห็นนะครับก็ผมก็เลยเติมเข้าไปในจินตนาการของผมนะครับก็ภาพนี้ก็ พอใจมากแล้วก็น่ารักมากเลยครับถ้าใครสนใจอยากจะวาดรูปน้องหมูเด้งก็ติดตามชมอีกคลิปหนึ่งเป็นพิเศษเลยนะครับ
ตอนนี้ MaArt Studio ของเราก็จะมีเสื้อมาอาร์ตแล้วนะครับ มีสองลายตอนนี้ก็คือ Unisnop และก็ Go to the Sea with my friend เป็นรูปฉลาม Description ด้านล่างก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ เราก็จะมีของทยอยเพิ่มเข้ามา แต่ตอนนี้ถ้าใส่เสื้อของมาอาร์ตนะครับ ตัวนี้ Unisnop ก็จะเท่นะครับ ตัวนี้เป็นแรงบันดาลใจมาจากยูนิคอร์นที่ประสบความสำเร็จและที่เล่นน่ารักกวนๆด้วย ใส่แล้วเนี่ยมีนกอยากได้จะคอยแย่งอยู่ เท่เลย วันนี้รายการเที่ยวด้วยวาดด้วยของเราก็มากันที่สวนสัตว์เขาเขียวนะครับ วันนี้ก็ได้ถ่ายรูปหมูเด้งไปวาดถ่ายรูปเสือถ่ายรูปไฮยีน่าใช่ไหมถ่ายรูปคาปิบาร่านะครับ ก็สนุกมากเลยเดี๋ยวจะทำคลิปสอนแยกอีกอันนึงนะครับ คลิปสาธิตการวาดนะครับ ถ้าคลิปนี้สนุกยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ